สวัสดีครับผม วันนี้ก็มางานแข่งว่าวกระทุ่มแบนนะครับผม นี่ครับสีสันของงานครับ เป็นว่าวส่ายเร็วนะครับ ขนาด 50 เซนนะครับผม อากาศวันนี้ก็มีลมเป็นช่วงๆนะครับ มีเมฆครึ้มๆ ก็อาศัยเล่นลมฝนนะครับ นี่ครับก็บรรยากาศการซ้อมก่อนแข่งนะครับผม ครับ ก็มากันหลายอำเภอหลายจังหวัดครับผม นี่ครับบรรยากาศ ก็ถือว่านี่นะครับ เป็นการอนุรักษ์ว่าวให้คงอยู่คู่เราไปนานๆนะครับผม วันนี้ผมก็มากับพี่นะครับ เขาก็เพิ่งหัดทำครับ ก็เรียนรู้จากอาจารย์หลายๆท่าน เขาก็บอกสูตรมาค่อยๆเป็นค่อยๆทำไปครับ นี่ครับบรรยากาศก็ออกทุ่งนาหน่อยครับ กว้างดี มีลมนิดหน่อย
ตัวจะดำก็หานึกใจต่ำช้าใจดำเมื่อไร ขอจอง เป็นผู้ครองรักคนได้ไหม รีบตอบ ไวๆจะได้หาเงินเข้าไปแต่งงาน
นี่ครับ
ต้องเจอลมว่ะไม่เจอลมแม่งไม่ส่ายเลย
ยอดรัก ที่ไม่อยากจะพอใคร
ครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศตอนแข่งกันนะครับผม
พันวันละลายสิบครา
ท้องฟ้าเลยครับ
กลับแล้ว มาไกลเลย โอ้ยมองไม่เห็นตัวแล้ว โอ้ย วัดลมวัดลมวัดลมก่อน
ระหว่างผู้ส่งกับผู้บังคับว่าว ครับตอนนี้ว่าวก็ทุกตัว11ตัวช่วยเช็คลายตัวนี้หน่อย ครับนะครับ มุ่งหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับทีนี้อยู่ที่ทิศทางลมเป็นตัวกำหนดนะครับเพราะว่าวของทุกๆท่านทำมาก็เสมอเหมือนกันแทบจะทั้งหมดนะครับ
ขึ้นแล้วครับผม
ทีนี้อยู่ที่ลมเป็นตัวกำหนดและอย่างที่ผมบอกถ้าลมพัดหลังใช้เวลา10 วินาทีถึงผู้ส่งว่าวนะครับ ทีนี้เดี๋ยวกู นายสนาม นายสนาม ไหนนายสนามอยู่ไหนครับ นายสนามแล้วก็ไลน์แมนผู้ช่วยกรรมการ นะครับกรรมการกับผู้ช่วยกรรมการสองท่านนะครับจะเป็นคนตัดสินนะครับรอบนี้จะเอาเข้าขันต่อไปนะครับผู้ส่งว่าว
กำลังเริ่มการแข่งขันนะครับผม
ชกว่าวขึ้นเหนือหัวในขณะที่ท่านพร้อม นะครับ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่สนามคอยดูเช็คลายของเชือกทั้งหมดนะครับ พร้อมแล้วส่งว่าวขึ้นเหนือหัว ชูว่าวขึ้นเหนือหัว นะครับ ทีนี้อยู่ที่ผู้บังคับว่าวนะครับเพราะว่าการเล่นว่าวถ้าลมพัดข้างหลังนะครับใช้เวลาเดินทางของลมกว่าจะไปถึงว่าวตัวนู้นใช้เวลาประมาณ10 วินาทีนะครับทีนี้ถ้าลมปะทะหลังสามารถจะส่ง
เมื่อวานลมแรงอยู่พักนะเย็นลมหมด เล่น5 โมงกว่าแล้ว10 นาที ถามจะยอดตอน9ไอ้3 โมงก็โหพายุมา ว่าวไม่ดีวิ่งลงกันตับ แรงอยู่เพื่อ
ตอนหลังต้องวิ่งออกแม่น้ำเลยอ่ะ
ฝนมันตกคนนี้ทางเนี้ยมืดแต่ละบอยสายยาท่วมเลย
นี่ถ้ามันพัดย้อนมา ปล่อยอ่ะเรือเหล็กมาก็พัดเอาไปแดกเลยห้อยไปน้ำไปเลยลากไปเลยแต่ถ้ามันพัดอ้อมตีขึ้นไปก็โล่งพอจน6 โมง
ตรงนี้มันโล่ง
ยังไม่มีลมเลย
แต่ตรงนี้มัน